ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ครูคันธนาก็ได้เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ ที่ศูนย์อบตสังขะนะครับวันที่ สิบสี่ นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ก็ได้เยี่ยมชมนะครับก็ได้ ตัวอย่างนะครับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น พันธุ์ปลานะครับได้ฟรีครับนี่ มี พอดสองพอดสามนะครับปุ๋ยนะครับสารสะเดานะครับ ตัวอย่างปุ๋ยเคมีนะครับอะโกเฟตนะครับแล้วก็เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ นอกจากนั้นก็จะมี เอกสารต่างๆนะครับที่ทางผู้จัดงานนะครับได้ให้หน่วยงานต่างๆได้นำมาเพื่อเป็นความรู้นะครับให้กับเกษตรกรนะครับครูคันธนาก็จะนำมาติดไว้นะครับเพื่อที่จะได้ศึกษานะครับให้คุ้มค่านะครับสมกับที่ หน่วยงานต่างๆได้ตั้งใจนะครับในการที่ทำเอกสารเพื่อที่จะให้ความรู้เกษตรกรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสังขะนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมาครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนครับที่ให้ความสำคัญกับเกษตรกรครับสวัสดีครับ